สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกๆท่านทั้งฝั่งลาวทั้งฝั่งไทยทั้งต่างประเทศพี่น้องจ๋า หลังจากเกี่ยวแล้วแล้วก็คนแล้วยังมาซีให้อีกพี่น้องยังสิไปเอาขึ้นเหล้าให้อีกอยู่เนี่ยพี่น้องจ้าน้องเอิญนะโพดโพว่าน้องเอิญกระดักกระดอพี่น้องจ๋า <laughs> แถมให้พ่อน้องแทนค้นเมื่อเฮือนอีกนี่นะ เอาซาเล้งมาใส่เอาของน้องเอิญได้หาสอบ ได้หาสอบแหละ อัน6สอบ7สอบอีก2สอบนั้นเพิ่นนั้นยืมกิน
เบิ่งแม่สิจับอันนี้พาดขึ้นกอง
นมอยู่ไสลูก
หัวเพื่องนี่
ติมเข้าหัวเพื่องกันแล้ว
โอ้ ยโอ้มีแม่มึงยังเดี๋ยวนี้ขี่รถผู้ขึ้นรถ
พุ่มทีมเข้าหัน ก็ได้
ลูกเพลิน
ลูกอันปู
ผู้น้อย
ผู้น้อยอันเด้ โอ้ยขนมเฮียบ่เลย
โอ้ยเหี้ยเบิดระบาดดิ ตายตาย
อยากกินขนมว่ะหมอนี่กะ พ่อน้องแทนสิเอา
ที่แล้วได้40สอบเกลือไก่ประมาณ7สอบ หนูกับหนูกินน่ะประมาณ3สอบ ฮะ
อัน
ได้ข่าวเข้าอยู่ได้แหละ
มีคน ขอ มีคนขอเฟซอันเบาลิกเนาะชื่อเฟซเพิ่นน่ะบักลิกซ้ายเลาะเนาะอันนี้คือชื่อเฟซเพิ่นกะ ผู้ลางคนก็อยากได้เฟซเบาลิกเนาะ
ลงก่อนแม่ไอ้เหี้ย
ทุญาปะลูกนะแม่ลูกละเอานะแม่รถน้อยมาหำนะ
แม่นเบิดบ่นี่
แม่นเบิด
มันหมดแล้วมาเบิดดอกไปทีเดียว
ก็สิประมาณ2เที่ยวออกก่อนลูกออกก่อน
ฮะ
จักบ่ฮู้ว่าสิได้จักสอบสิได้ประมาณ4สอบ5สอบนี่บ่จัก ออกก่อนลูกออกก่อน
สองเที่ยวนะ เที่ยวเดียวนะบ่ไปบ่ได้เหรอ
ออกก่อนลูก ก็ได้5สอบเนาะอัน6สอบ7สอบนะเพิ่นแทน
โอ้นี่ได้แล้ว40สอบนี่ โอ้ยกูเกือบมาตายเด้
เฮาบ่ได้มัดอันนี้นะลาวมัดอันพวนอ่างมัด พากันคนข้าวให้ผู้ลางคนก็จมคิดฮอดอันเบาลิกเนาะอันก็ ขอบคุณหลายๆเนาะที่ยังคิดฮอดเบาลิกอยู่เนาะ เพิ่นก็บ่ได้อยู่แล้วบ่ได้อยู่นำมัน ให้ FC เบิ่งเนาะเพิ่นก็อยู่บ้านเพิ่นออกครับ เมื่อละสูบสิถ่ายอยู่นี่ บ่ตกติจอย
ถือไว้จี้ถือไว้จี้
ขาขึ้นนี่
ขึ้นนะแม่ ไป จับดีๆเด้อจับดีๆเด้อ มาเลยสูบรถเด้อเฮ้ยเด้อ พากันเมื่อส่งเลย อีกรอบหนึ่งเอาเมื่อเลย3 สอบ เพิ่นเมื่อแล้ว พากันดึงอ่อนแอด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 
หาคนบ่
ถูกที่หลอกเขาน่ะ
ก้นกิโลทางใด
พูดนะพูดให้เพิ่นว่า
ลายบอกคุยมันนะ
ยากแหละสิไปกับไอ้โลน
ไปแล้ว
หมอว่า กินแต่ป่าแล้วเบื่อหัวหน้าโลนน่ะ
โอ้กูก็บ่กิน
ข้าว
แม่นความเฮากับอันนั้นไปได้กินแต่ปลาลายกับ แม่นอยู่ดอกอันมันก็อึดนะอยู่เนื้อกินก็กินแต่ปลาลายมันก็บ่ไหวแนวคู่คาบคู่คาบ
แม่ไว้นะเพื่อนหันกูได้
ไล่แคบออกบ่
บ่ออกดอกหลังแผบนะ
ตำบลน้ำมัน
พากันมาแล้วสองพ่อลูกลงมาแล้ว อีกไม่นานก็ได้มีอันข่าวดีพี่น้องเดี๋ยวเขาสิมาขอน้องเอิญพี่น้องจ้า อีกบ่เฮิงดอกเนาะ อีกบ่เฮิงเดี๋ยวเขาก็สิมาขอ
แม่งกวนอะไรบ่มงคลแต่ว่าแม่ง
ขายข้าวสลองกัน บัดผูกแขนมันเป็นจังได
ไอ้
ซื้อเบียร์มันกินพร้อมอะ
ซื้อให้มันกินน้ำบ่
เดี๋ยวสิได้มีอันข่าวดีพี่น้องเพราะว่าน้องเอิญเพิ่น มีผัวใหม่แล้วก็อันนั้นเนาะ สิได้ขอพี่น้องจ้าสิได้มาหมันมาขอกัน บักหลาสิขึ้นนะใช้ซะเฮ้ย
ฮะ มาคืนแล้วก็มึงคืนได้
ขึ้นบ่เพิ่นว่า
ขึ้นนะใช้ลูกบาทนี่ มัน
เขาบ่นั่งทางไหน
ไปไปแม่ก็สิน้ำก้นเมื่อ
ไปอีกแล้วจะด้วยอีกลูก ไว้
เด้อโอ้ย อีหยัง
ว่าได้ตีแตกนะ
บ่แม่นดอก
อีหยังแตกเคย
ยังที่หน้า
โอ้จังแล้วก็ตีนหน้ากูเบิ่งแต่ตีนหลัง มันเหยียบหยัง ตั้งมันแตกแล้วมันสูบนี่
จะสูบบ่
ไปอีบดไป มันแตกเลยตอนนี้เปลี่ยนใส่เลยขายขาวเปลี่ยนใส่เลย
รถเจ้า
รถก็บ่แม่นรถตัวเองครับบาท รถทะรถเขา โอ้ย เออนั่นแหละ โอ้ย พี่น้องจ้า เจอเหตุการณ์บ่คาดคิดพี่น้อง พ่อน้องแทนสิขายข้าวอันใส่อันไหนเขาแล้วนี่นะ ขายข้าวย่าเอิ้นว่าซะ สิขายข้าวว่าซะ ถ้าเพิ่นพ่อน้องแทนเพิ่นบอกว่าอันนั้นได้ พากันเมือเลย น้องเอิร์นอยู่ ยังอยู่พุ้นแหละพี่น้อง ก็เลยขนมาเฮือนเพิ่น เอาพากันเลื่อยไม้พี่น้องจ้ะ <laughs> เลื่อยเพิ่นเลื่อยมือ <laughs> เลื่อยเพิ่นเลื่อยมืออันนี้ พากันเดินอ้อแอดอ้อแอด ผัดไม้อันนะ ไม้โพ ไม้ไฮ ไม้กกโพ ผัดยาง ผัดลาย
มันเหนียว ตัดลง
ตัดลงอีกบ่เนี่ย เต่าใหญ่บ่
ก็บ่ใหญ่แหละ ได้อันสี่ห้าสอบเนาะ
อ๋อ ได้สี่ห้าสอบก็เต่าใหญ่เติบจ้ะ สองเฒ่าจุเพิ่นพากันเลื่อย เลื่อยมือออดแอดออดแอด ผักคือเอาเลื่อยนะบ่มีบ่ เลื่อยคือแต่กี้เฮาหั้นนะ เลื่อยใบใหญ่ๆนะ
มีอยู่ แลกขนมเบิด
แลกขนมเบิด
ไปเตา
ซาเล้งมาเพิ่นมาตีนแตกพี่น้องจ้า สิได้ไปเปลี่ยนใส่อีก ตีนแตก จะเหยียบหยัง รถซาเล้งก็บ่แม่นรถซาเล้งเฮา รถซาเล้งพ่อเสี่ยวพี่น้อง ยังบ่ทันได้ไปคืนเพิ่น พุ้นแหละ อาจสิ เดี๋ยวสิเอาไปคืนเพิ่นก็ เพราะว่า หำ ลมหนาวพัดมาโวยโวยโวย เพราะว่าพังเบิ่งฟ้าเบิ่งเบิ่งฝนนี่แหละเนาะ เพราะว่าคันได้ยินเขาว่าพายุสิเข้า พายุสิเข้า แม่แทนก็เลยบ่กล้าเกี่ยวเนาะ ได้ยินนั้นโทรถามเบิ่งย่าว่าสิเอาเมือไว้เฮือนบ่ แม่แทนว่าสิเอาเมือไว้เฮือนบ้านนาโมงบ่ ปู่เพิ่นว่าบ่ เพิ่นว่าปู่เพิ่นว่าสิเอาไว้เฮ็ดเวียกน้องเอิร์นพี่น้อง เฮ็ดเวียกก็คือขอ หรืออาจสิเป็นคอละมั้งเนาะ อาจสิเป็นคอแหละ พ่อของแทนเพิ่นไปนะ หลังจากอันบ้านเนาะ บ้านอันนาโมงเนาะ บ้านนั้นนะ เมื่อคืนนี่ก็มีคนตายอีกแล้วพี่น้องจ้า ตายแล้วตายอีก ตายแล้วตายอีก โพดโพว่าตายเนาะ ตายก็บ่แม่นว่าบ้านเดียวกันดอก คนละบ้านเนาะ หากบ้านใกล้ๆ กันนั่นแหละ บ้านใกล้ๆ กัน